อาจารย์โอดะแอบสปอยเนื้อหาอะไรเอาไว้บ้างในงาน Jump Festa สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ
AniKub。
สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะครับ Jump Festa เป็นงานอีเวนท์ที่สำนักพิมพ์ชูเอชะจะจัดขึ้นทุกๆปีให้กับแฟนๆ เพื่ออัปเดตข่าวสาร และก็พูดคุยเกี่ยวกับอนิเมะและก็มังงะในเครือของจัมป์และแน่นอนว่ามังงะตัวท็อปของสำนักพิมพ์อย่างวันพีซก็ถูกรวมอยู่ในงานนี้ด้วยนะครับ ปกติแล้ววันพีซจะได้เวทีพิเศษที่เรียกว่าวันพีซ Super Stage ที่จะมีพวกนักพากย์ตัวหลักๆในเรื่องเนี่ยขึ้นมาเป็นแขกอยู่บ่อยๆ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อโปรโมทมังงะและก็อนิเมะสมัยก่อนอาจารย์โอดะแกเคยมาร่วมงานเองแบบตัวเป็นๆเลยนะครับแต่ว่าหลังจากปี สองพันสิบหก อาจารย์เขาก็ตัดสินใจเปลี่ยนเป็นส่งจดหมายมาหาแฟนๆแทนและเนื้อหาของจดหมายในแต่ละปีเนี่ยก็ไม่ได้ถูกเขียนด้วย pattern คล้ายๆกันนะครับก็คือการเริ่มสรุปเรื่องน่าสนใจที่เกิดขึ้นในปีนั้นๆ และต่อไปก็เป็นการอัปเดตโปรเจกต์น่าสนใจที่อาจารย์แกแอบซุ่มทำอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นในปี สองพันสิบแปด อาจารย์โอดะก็เคยได้พูดถึงการเริ่มโปรเจกต์ของวันพีซภาคคนแสดงเอาไว้ และพออัปเดตข่าวเสร็จอาจารย์ก็จะจบข้อความในจดหมายโดยการแอบสปอยเนื้อเรื่องที่กำลังจะมาถึงนะครับเช่นในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับอาจารย์โอดะบอกใบ้เอาไว้ว่าในปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยพวกเราจะได้เจอกับเนื้อเรื่องที่เราไม่คิดว่าจะเป็นไปได้เพราะว่าคนคนนั้นกับคนคนนั้นจะได้สู้กันแล้วเนื้อหาเนี่ยจะเป็นเหมือนการต่อสู้ที่เป็น Battle Royale ที่ยิ่งใหญ่มากๆและอาจารย์ยังพูดอีกนะครับว่าแกหวังว่าจะไม่มีใครตายซึ่งถ้าเรามาไล่เนื้อเรื่องดูในปีที่แล้วดีๆเนี่ยพวกเราก็จะเห็นว่ามันมีการต่อสู้กระจัดกระจายไปตามที่ต่างๆในโลกเต็มไปหมดเลยใช่ไหมล่ะครับในเดือนมีนาเราเห็นคิดกับแชงสู้กันที่เกาะเอลบาฟในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า ในเดือนกรกฎาคมพวกเราได้เห็นกราฟกับคูซันสู้กันที่เกาะโจรสลัดนะครับในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด เดือนสิงหาคมเราได้เห็นลูฟี่กับคิซารุสู้กันที่เกาะเอเฮดในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด นี่ยังไม่รวมบอนนี่กับแซทเทิร์นในเดือนตุลาคมอีกนะครับแน่นอนว่าที่อาจารย์แกบอกว่าหวังว่าจะไม่มีใครตายเนี่ยก็น่าจะหมายถึงการใบ้ผลการต่อสู้ของกราฟกับคูซันหรือไม่ก็คู่ของคิดกับแชงนะครับที่ตอนนี้เรายังไม่รู้ชะตากรรมที่ชัดเจนว่าใครรอดไม่รอดบ้างน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับทีนี้คำถามก็คือแล้วปีนี้มันมีอะไรน่าสนใจบ้างล่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ดูเรื่องน่าสนใจในจดหมายของงาน Jump Festa สองพันยี่สิบสี่ กันครับเริ่มจากอัปเดตสนุกๆของปีนี้ก็คืออาจารย์โอดะเขาใช้เวลา หก เดือนของปี สองพันยี่สิบสาม ไปกับวันพีซภาคคนแสดงนะครับแล้วแกก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่แฟนๆหลายคนชอบเพราะว่าภาคคนแสดงเนี่ยติดอันดับหนึ่งบน Netflix ไปกว่า สาม สัปดาห์เต็มๆเลยนะครับที่สำคัญนะตอนเอาเรื่องนี้ไปฉายที่ลอสแองเจลิสแกลงทุนบินไปดูที่งานด้วยตาตัวเองเลยนะครับเพื่อดู reaction และก็เก็บ feedback จากแฟนๆถึงตอนนั้นจะไม่มีใครรู้ก็เหอะว่าคนคนนี้เขาคืออาจารย์โอดะถ้าผมเป็นคนที่อยู่ในรูปแล้วมารู้ทีหลังว่าใกล้ชิดอาจารย์โอดะขนาดนี้นะผมเสียดายแย่เลยนะครับเรื่องต่อมาก็คือแกบอกว่าวันพีซกำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่มากๆเข้ามาในปีหน้านะครับฉลองให้กับวันพีซครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเราก็เพิ่งได้มารู้กันทีหลังนะครับว่าโปรเจกต์ที่แกพูดถึงก็คือโปรเจกต์ The One Piece ที่ Netflix จับมือกับ Wit Studio นะครับเพื่อมารีเมคอนิเมะ One Piece ใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ภาค East Blue สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ Wit Studio เนี่ยคือทีมเบื้องหลังอนิเมะดังๆอย่าง Attack on Titan ภาค หนึ่งถึงสาม Vinland Saga แล้วก็ Spy X Family ตอนที่ได้ยินข่าวนี้ผมดีใจมากๆเลยนะครับที่เราจะได้เห็นอนิเมะซีซั่นแรกๆในเวอร์ชันภาพสวยๆสักทีแต่ตอนนี้ก็กำลังสงสัยเหมือนกันนะครับว่าพวกนักพากย์เนี่ยจะเป็นเซตเก่าเหมือนตอนนี้หมดเลยหรือเปล่าเพราะว่าอย่างคุณมายุมิทานากะคนพากย์ลูฟี่เนี่ยตอนนี้แกอายุ หกสิบหก แล้วนะครับลองเราสมมุติว่าวันพีซมันจะจบอีกสัก สี่ห้า ปีเนี่ยมันก็ยังพอเป็นไปได้อยู่ถูกไหมครับแต่อย่างคนพากย์จินเบเนี่ยตอนนี้แกเจ็ดสิบสี่ แล้วนะถ้ายังเยอะไม่พอนะครับคนพากย์ดากอนแบบคุณฮิเดคัตสึชิบาตะแกแปดสิบเจ็ด แล้วนะทุกคนแล้วก็บทดากอนจะออกมาเยอะๆเนี่ยกษัตริย์เนื้อเรื่องช่วงสุดท้ายเลยนะครับลองอายุขนาดนี้กันแล้วไม่ได้เปลี่ยนเซตใหม่ผมว่ากว่าไอ้ภาครีเมคนี่จะจบไม่ได้แช่งนะครับแต่แกตุยก่อนพอดี หรือต่อให้แกสุขภาพดีมากๆเลยนะก็ใช้งานคนแก่กันเกินไปหน่อยไหมฟะมันเลยทำให้ผมคิดว่าเดอะวันพีซมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนคนพากย์สูงอยู่นะครับต่อให้เปลี่ยนไม่หมดก็คงต้องเปลี่ยนบางคนแน่ๆแหละเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ารอบนี้อาจารย์โอดาเขาแอบ spoil อะไรไปบ้างเรื่องแรกเลยก็คืออาจารย์โอดาถามพวกเราคนอ่านมานะครับว่าถ้าเกิดว่าพวกลูฟี่สามารถออกจากเกาะเอเฮดได้อย่างปลอดภัยทุกคนคิดว่าลูฟี่จะไปที่เกาะเกาะนั้นไหมครับแล้วแกยังบอกเพิ่มด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วผมวางเส้นทางที่ลูฟี่จะไม่ต้องผ่านจุดๆนี้ไว้แล้วเหมือนกันแต่ผมไม่มั่นใจว่าจะหยุดลูฟี่ได้หรือเปล่าซึ่งถ้าใครที่ตามอ่านก็คงจะเดาได้ใช่ไหมครับว่าเกาะต่อไปเนี่ยก็คงเป็นเอลบาฟแน่ๆเพราะว่ามันมีคำใบ้เกี่ยวกับเกาะนี้ไว้เยอะมากๆเลยนะครับจากเนื้อเรื่องที่เรารู้ตอนนี้ก็คือช่วงที่ลูฟี่ไปเจอโบรกี้กับดอรี่เนี่ยมันมีฉากหนึ่งที่อุซปพูดใช่ไหมครับว่าเขาอยากจะไปที่เอลบาฟสักครั้งหนึ่งเพราะว่าอุซปประทับใจในการต่อสู้ระหว่างโบกี้กับดอรี่มากๆและยึดว่านี่คือนักรบที่เขาอยากจะเป็นให้ได้เพราะว่าความฝันของอุซปก็คือการเป็นนักรบที่กล้าหาญแห่งท้องทะเลใช่ไหมล่ะครับแปลว่ามันมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่อุซปจำเป็นต้องไปที่เอลบาฟเพื่อทำให้ความฝันของเขาเป็นจริงและถ้าใช่เนี่ยมันจะมีที่ไหนเหมาะกับการอัพเลเวลให้กับอุซปมากกว่าที่นี่อีกบ้างนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเพื่อนๆหลายคนบนเรือเนี่ยก็ได้รับการอัพเลเวลกันไปหมดแล้วที่วาโนะเช่นลูฟี่ได้ฝึกริโอกับได้ร่างเกียร์ห้าซันจิได้ปลดล็อกยีนเหนือมนุษย์นะครับโซโรได้ฮาคิราชันนามิได้ซูดเพราะงั้นผมว่ามันก็น่าจะใกล้เวลาแล้วนะครับที่อาจารย์โอดะเขาจะอัพเลเวลให้กับอุซปสักทีแล้วก็ถ้าใครยังจำได้ในมังงะตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบ ที่พวกลูฟี่กำลังจะวางแผนหนีออกจากเอเคสในตอนนั้นแผนของพวกเขาก็คือตั้งใจจะออกเรือทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหมนะครับเพราะว่าล็อกโพที่นามิจับทิศได้เนี่ยมันชี้ไปทางนั้นพอดีแล้วดรเวกาพังก็เดินมาบอกว่าทางนั้นคือทางไปเอลบาฟอย่างโรบินเองก็มีเหตุผลได้ไปที่เอลบาฟเหมือนกันนะครับเพราะว่าในมังงะตอนที่ หนึ่งพันหกสิบหก พวกเราจะได้เห็นซีนที่ดรเวกาพังคุยกับพวกโรบินเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่โอฮาร่าโดนถล่มว่าจริงๆแล้วพวกงานวิจัยของโอฮาร่ามันยังไม่ได้โดนทำลายให้หายไปนะครับหนังสืออ้างอิงทั้งหมดถูกเก็บรักษาไว้ที่เอลบาฟแล้วตอนที่พูดเนี่ยพวกเราจะได้เห็นเงาของคนยักษ์คนหนึ่งด้วยนะครับที่พันผ้าพันแผลเอาไว้ทั้งตัวซึ่งดูจากรูปร่างแล้วเนี่ยผมว่ายังไงคนยักษ์คนนี้ก็คงเป็นแฮกควาดีโซโลผู้มีพระคุณของโรบินแน่ๆและแน่นอนว่ามันยังมีเหตุผลอีกเพียบเลยนะครับที่ชี้ว่ายังไงเกาะต่อไปก็คงจะเป็นเอลบาฟผมคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยมันอยู่ในคำใบ้ที่อาจารย์ใช้บอกครับเพราะว่าอาจารย์ใช้คำว่าถ้าพวกลูฟี่ออกไปจากเอเฮดได้อย่างปลอดภัยแปลว่าอาจารย์เองก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะรอดไปได้อย่างปลอดภัยไหมกับอีกประโยคที่อาจารย์บอกว่าผมได้วางเส้นทางที่ลูฟี่ไม่จำเป็นต้องผ่านเกาะเกาะนั้นเอาไว้แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะหยุดพวกลูฟี่ได้ไหมแปลว่าจริงๆแล้วแกเองก็มีเส้นทางอื่นเผื่อเอาไว้นะครับแต่ว่าคำถามก็คือถ้าไม่จำเป็นต้องไปที่เอลบาฟเนี่ยมันยังจะมีเกาะไหนที่ไม่ใช่โลสตาร์กับลาฟเทลอีกครับผมว่ามันก็น่าสนใจดีนะทีนี้คำใบ้ที่สองของอาจารย์โอดาก็คือถ้าพวกลูฟี่ไปที่เกาะเกาะนั้นเขาจะต้องต่อสู้แย่งชิงเพื่อให้ได้สิ่งสิ่งนั้นถ้าเกิดเราสมมติว่าเกาะต่อไปมันเป็นเอลบาฟจริงๆนะครับมันก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่เป็นไปได้นะจากที่เรารู้ในมังงะตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบหก นะครับพวกเราจะได้เห็นพวกคิดลอและก็ลูฟี่เนี่ยฟาดปากกันอยู่ใช่ไหมครับว่าใครจะออกเดินทางไปทางไหนหลังจากจบเรื่องที่วาโนะแล้วมันก็มีคำพูดน่าสนใจของลูกเรือของคิดอยู่นะครับก็คือถ้าเราตั้งใจจะไปเอาวันพีซพวกเราต้องคิดเรื่องของคนที่มีรอยแผลไฟไหม้จริงจังแล้วนะแล้วก็ในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด พวกหนวดดำเองก็พูดอะไรคล้ายๆกันนะครับว่าคนที่มีรอยแผลไฟไหม้คือคนที่มีโรดโพเนกลิฟอันสุดท้ายอยู่แปลว่ามันมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าสิ่งสิ่งนั้นในคำใบ้ของอาจารย์โอดะก็น่าจะเป็นโรดโพเนกลิฟนี่แหละครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าลูฟี่ขาดโรดโพเนกลิฟแค่อันเดียวเขาก็สามารถไปที่ลาฟเทลได้แล้วถ้าเราไม่นับแชงกับบากี้ที่เคยอยู่ในเรือโรเจอร์มาก่อนลูฟี่น่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนนะครับที่เข้าใกล้วันพีซมากที่สุดในตอนนี้แต่คำถามมันก็คือว่าผู้ชายที่มีแผลไฟไหม้นี่มันคือใครล่ะผมนึกไม่ออกเลยนะครับเพราะว่าตัวละครในเรื่องมันก็มีแผลเยอะไปหมดใช่ไหม แต่ถ้าเราเปลี่ยนคำถามจากแผลไฟไหม้เป็นแผลจากเหตุการณ์ Buster Call แทนละครับทุกคนคิดว่ามันบังเอิญไปหน่อยไหมครับที่เบาะแสโพเนกลิฟอันสุดท้ายเนี่ยคือผู้ชายที่มีรอยแผลไฟไหม้ข้อมูลหลายอย่างในมังงะชี้ไปที่เอลบาฟแล้วพวกเราก็เพิ่งได้รู้เรื่องของคนยักษ์ที่มีผ้าพันแผลทั้งตัวที่น่าจะเป็นซาโลแน่ๆบวกกับเหตุการณ์ Buster Call ที่เกาะโอฮาร่านะครับที่ซาโลเคยเอาตัวเองมาเป็นโล่เพื่อปกป้องโรบินถ้าเรามาค่อยๆไล่ดูข้อมูลกันแบบนี้แล้วมันก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับว่า Road Poneglyph อันสุดท้ายมันอาจจะอยู่ที่เอลบาฟก็ได้นะบวกกับบริบทคำใบ้ที่บอกว่าลูฟี่จะต้องต่อสู้แย่งชิงเพื่อให้ได้สิ่งสิ่งนั้นมาผมว่ามันก็ make sense อยู่นะครับทีนี้มันก็จะเหลือคำใบ้สุดท้ายนะครับทุกคนก็คือพวกเราจะได้เห็นการต่อสู้ของคนคนนั้นกับคนคนนั้นที่มาพร้อมกับผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงถ้าให้มานั่งคิดกันทุกคนคิดว่ามันจะมีการต่อสู้ระหว่างใครกับใครที่น่าสนใจบ้างครับอย่างผมเนี่ยชื่อแรกที่ขึ้นมาเลยก็คือแชงกับหนวดดำนะครับเพราะว่าในมังงะตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า ดูเหมือนว่าแชงจะเล็งหนวดดำเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นประโยคที่แชงคุยกับลูกเรือของตัวเองตอนที่ออกจากเอลบาฟว่าได้ข่าวหนวดดำบ้างหรือเปล่าฉันมั่นใจว่ามันจะต้องไปโผล่ที่วาโนะแน่ๆไอการที่แชงพูดแบบนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเขาเล็งที่จะจัดการหนวดดำอยู่แน่นอนแล้วไม่นานมานี้เราก็เพิ่งได้เห็นหนวดดำไปจัดการพวกลอมานะครับแปลว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะที่สองคนนี้เขาอาจจะมาเจอกันก็ได้หรือถ้าจะคิดออกไปทางมโนเกาๆเยอะๆหน่อยเนี่ยก็น่าจะเป็นโซโลกับมีฮอคนะครับเพราะว่าในมังงะตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบสอง พวกเราได้เห็นครอสกิลออกมาเคลื่อนไหวเพื่อจะไปเอาวันพีซกันแล้วนะครับถึงคล็อกโคไดกับมีฮอคจะโมโหสุดๆเลยก็เถอะและอีกคู่ที่ผมคิดว่ามีสิทธิ์มากๆก็คือหนวดดำกับลูฟี่ครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าพวกหนวดดำเองเนี่ยก็รู้ข่าวลือมาแล้วว่า Road Poneglyph อยู่กับผู้ชายที่มีรอยแผลไฟไหม้ถึงตอนนี้เราจะยังไม่รู้นะครับว่าทีชมี Road Poneglyph อยู่กี่ก้อนแต่ว่าในมังงะตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบ เนี่ยทีชเองก็บอกชัดเจนตอนที่สู้กับเอสนะครับว่าเขาวางแผนที่จะครองโลกเอาไว้แล้วนะครับทีชพยายามจะลบตัวเองไม่ให้โดดเด่นในเรือของหนวดขาวมานานคิดเอาไว้แล้วว่าจะต้องได้ผลปีศาจผลไหนและจะไปชิงเอาอะไรเมื่อไหร่และที่สำคัญนะครับความฝันของทีชกับลูฟี่มันคล้ายกันมากๆผมเชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยอยากได้วันพีชเหมือนกันแน่นอนนะครับแค่วิธีการของทีชกับลูฟี่เนี่ยมันตรงกันข้ามกันเฉยๆและถ้าเราไปรวมกับข้อมูลที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ว่าลูฟี่จะต้องไปที่เอลบาฟเพื่อแย่งชิง Road Poneglyph มันจะมีใครที่เหมาะสมกับการเป็นคู่แข่งลูฟี่ในเกาะนี้มากกว่าหนวดดำอีกล่ะครับซึ่งถ้ามันจริงแปลว่าผลการต่อสู้ที่ไม่คาดฝันที่อาจารย์บอกเอาไว้มันอาจจะหมายถึงการที่ลูฟี่แพ้ให้หนวดดำในศึกนี้ก็ได้คิดเห็นยังไงแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์แบบสุภาพนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าคล็อกโคไดเป็นแม่ของลูฟี่จริงไหมผมทำคลิปไว้แล้วนะครับกดดูกันต่อได้เลย